ยังไม่ได้มีการเก็บความสวยงาม รถยังไม่ได้มีการล้าง รถยังไม่ได้มีการขัดสี และเหมาะสำหรับการใช้ในฤดูฝนมาก ระบบขับสีรับประกันได้เลยใช้ได้ปกติพร้อมตัวดิฟล็อกไฟฟ้า ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐาน รถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย อัปเดตรถเข้าใหม่นะฮะ ตัวนี้นะ คนไทยนะ หัวใจขับสี่ต้องไททันเนี่ยยืนหนึ่งอีกหนึ่งรุ่นที่โคตรน่าใช้เลย และคันนี้นะฮะ บอกเลยว่าหายากมาก เป็นตัวรถเกียร์ออโต้ มือหนึ่งเนี่ยรอรถขี้แตกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างมือสองสภาพดีๆ ราคาจับต้องง่าย ถูกกว่ามือหนึ่งอยู่ประมาณสัก สามแสน บาทนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวพามาดูสำหรับตัวรถเข้าใหม่คันนี้ อันนี้จะเป็นตัวปี ยี่สิบสอง นะครับไททันสปอร์ตนะฮะ ของแต่งก็พอมีมาในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถือว่ายังไม่ได้เต็มอะไรมาก ตัวรถเนี่ยจะเป็นสีขาวเดิมๆ ไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ ตัวทะเบียนก็เป็นกรุงเทพแล้วเรียบร้อยสำหรับส่วนใหญ่เนี่ย รถพวกขับสี่เนี่ยเราจะเจอกันในตามโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเยอะ หรือว่าจะเป็นในโซนที่แบบเขามีการทำการเพาะปลูก หรือว่าเป็นอาชีพเกษตรกรใช้กันเยอะมากนะครับ เพราะว่าพอเวลามันลุยเข้าสวนเข้าไร่ หรือว่าพื้นถนนที่มันไม่ใช่คอนกรีตกับยางมะตอยเนี่ย มันจะไปได้ง่ายกว่าพวกรถแบบธรรมดานะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องยนต์กันหน่อยนะฮะ เน้นย้ำนะครับว่าเป็นรถเข้าใหม่นะ ยังไม่ได้ล้าง ขับตากฝนกันมาเลยทีเดียวมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เครื่องเนี่ยเป็น สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ ขับเคลื่อนสี่ล้อ แม่งแรงมากนะครับผมบอกเลยใช้คำนี้ได้เลยว่าแม่งแรงมาก ในเรื่องตัวรอบกระชากเนี่ยนะครับ แม่งยิ่งกว่า สองจุดแปดเนี่ยจะบอกให้สำหรับตัวหัวเดียวออโต้เนี่ยหายากนะครับ เพราะว่าวัดกันแบบตามตรงนะ อันมีหัวเดียวออโต้เนี่ยกับมีหัวเดียวเกียร์ธรรมดาเนี่ยหัวเดียวออโต้แม่งขายได้ก่อนนะครับสำหรับการใช้งานเนี่ยคือยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว แต่ก่อนเนี่ยมันก็อาจจะใช้เป็นพวกเกียร์ธรรมดามันก็อาจจะขับสนุกกว่า แต่อย่างในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยคนที่เขาอาจจะมีอายุมากกว่าเดิม เขาก็อาจจะต้องการความสุขสบายในการใช้ในการวิ่งบรรทุก ในการวิ่งทำเป็นตัวรถถ่ายของอะไรอย่างแบบนี้ ตรงนี้เนี่ย warranty ศูนย์เหลือนะครับ แล้วอันรับประกันหลังการขายให้เหมือนเดิม อันรับประกันโครงสร้างให้เหมือนเดิมสำหรับตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปเน้นอะไรกับมันเยอะมาก เพราะว่าเราจะมาอัปเดตในเรื่องตัวโครงสร้าง อันทำรถเข้าใหม่ให้ดูเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ดีนะ และในแต่ละคันที่อันทำเป็นตัวรถเข้าใหม่เนี่ยแม่งขายได้เร็วด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดอย่างเป็นลูกค้าที่ดูมาจากใน YouTube เนี่ย เขาจะเข้าใจบริบทที่อันต้องการจะสื่อออกไปให้เขาได้ทราบว่า คือถ้าเกิดคุณกำลังจะซื้อรถมือสองสักคันหนึ่งนะครับ และรถยังไม่ได้มีการเก็บความสวยงาม รถยังไม่ได้มีการล้าง รถยังไม่ได้มีการขัดสี หลายๆอย่างตรงนี้คือมันจะเห็นเป็นภาพรวมและค่อนข้างที่จะมั่นใจในการเลือกซื้อมากขึ้นกว่าปกตินะครับเพราะนั้นอย่างสุดท้ายเนี่ยพอเวลาที่รถมันล้างออกมาแล้วเนี่ย บริบทของมันมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามึงล้างออกมาเนี่ยยังไงมันก็ต้องสวยไม่ใช่ล้างออกมาแล้วล้างออกมาไม่สวยแบบนั้นคือมันไม่ถูกต้องนะครับด้านข้างนี่สีเดิมเลยนะ อาจจะมีเปื้อนนงเปื้อนน้ำหน่อยช่วงนี้ฤดูฝนนะครับฝนตกบ่อยนิดนึงและเหมาะสำหรับการใช้ในฤดูฝนมากเพราะว่าอย่างที่ดูไปนะเดี๋ยวจะขึ้นภาพอินเสิร์ตให้ดูพอเวลามันเลี้ยวเนี่ยมันตีเป็นตัวระบบขับสี่เนี่ยมันจะหนืดเลยมันจะหนืดเลยแล้วส่วนของตัวระบบขับสี่ใช้งานได้จริงห้าขอเนี่ยจะมีเป็น diff lock แต่ถ้าเกิดสี่ขอออโต้จะไม่มี diff lock นะครับล้อตัวนี้ เป็นล้อแต่งนะยางใส่เนี่ยก็จะเป็นตัว Sumex All Terrain นะครับสำหรับตัวนี้ก็ ไม่ต้องมีการเสียเงินเพิ่ม ตัวยางเนี่ยถ้าเกิดเราดูโดยภาพรวมเนี่ยถึงว่าดอกมันยังเหลืออีกเยอะนะตัวนี้จะเป็นสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดเฮ้ยตัวนี้ใส่ขอบสิบแปดปกติส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นตัวขอบสิบหกแต่ตัวนี้จะเป็นตัวขอบสิบแปดนะครับแล้วก็มีใส่บันไดข้างมาให้แล้วไอ้ตัวเนี่ยคือปัจจัยสำคัญเลยฮะปัจจุบันตอนเนี้ยถ้าเกิดอย่างหัวเดียวขับสี่ลูกค้าขอกันเยอะมากนะครับอันนี้ก็คือมีติดตั้งมาให้แล้วก็ถือว่าโอเคนะครับคราวนี้อ่านให้ดูสภาพตัวภายในกันบ้างเดี๋ยวปลดล็อกให้ดูนะครับเดี๋ยวไปปลดล็อกให้ ภายนอกภายในเนี่ยเราสามารถให้ดูได้หมดเลยเพราะว่าอย่างตัวรถพวกนี้เนี่ย อ่ามันยังไม่ได้ล้างก็จริงนะ มันยังไม่ได้ล้างก็จริงแต่เราก็ให้ดูได้ คือมันขึ้นอยู่กับในเรื่องของความตรงไปตรงมานะฮะ อย่างถ้าเกิดอย่างตำรวจเนี่ยมันก็ต้องมีความตรงฉินถูกต้องใช่ไหมฮะการขายเนี่ยมันก็ต้องมีความซื่อสัตย์มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับตัวนี้ออโต้นะแต่อันเข้าไอตัว อ่า four low ค้างไว้อันเลยอยู่ในเกียร์ N นะครับเพราะว่าถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวพอเราสตาร์ทรถเราค่อยเหยียบการทำงานมันก็จะกลับมาเป็นแบบปกติเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดยังเอาจริงๆเนี่ยถามว่าพอเวลาเราเข้าเกียร์ขับสี่ระดับรถเนี่ยควรที่อยู่ในเกียร์สี่หรือว่าเกียร์สองดีกว่าอันว่าอยู่ในเกียร์สองดีกว่านะครับส่วนถ้าเกิดใครใช้งานตัวระบบขับสี่ไม่เป็นนะเดี๋ยวยังไงอันแนะนำแล้วก็สอนวิธีการใช้งานเพิ่มเติมให้ดูกันอีกทีหนึ่ง สำหรับล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะฮะไม่มีอะไรเยอะมากนะครับสภาพของตัวกระบงกระบะท้ายเดิมๆสวยๆสีเดิมๆแห้งๆนะครับไม่มีชนมาแน่นอนถ้าเกิดอย่างตัวมือหนึ่งเนี่ย ราคาสำหรับตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันจะเท่ากับรีโวก็คืออยู่ประมาณสักเจ็ดแสน เจ็ดแสนสี่ เจ็ดแสนหกพันบาทประมาณนี้แต่ถ้าเกิดพอมันเป็นออโต้เนี่ยราคามันก็จะกระโดดข้ามไปอีกในหนึ่ง step อาจจะไม่ได้แพงเกิน หนึ่งแสน บาทแต่ก็อยู่ในหลักที่เกิน ห้าหมื่น บาทแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัวรถเข้าใหม่เราเอาแบบสั้นๆง่ายๆและหวังว่าคงจะไม่ได้ต้องมา ทำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวนี้อันเชื่อว่ามันขายได้แต่อยากจะขายให้ได้ภายในเดือนนี้เลยด้วยซ้ำตัวนี้เนี่ยราคานะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทรถปียี่สิบสองไม่หลักหมื่นโลนะฮะบันไดข้างมีล้อมีแล้วยางเนี่ยเป็นตัวปียี่สิบสองล้อเป็นตัวขอบสิบแปดนะครับระบบขับสี่รับประกันได้เลยใช้ได้ปกติพร้อมตัวดิฟล็อกไฟฟ้าใครที่กำลังหาอยู่นะถ้าเกิดคุณเป็นหัวใจพันลุยจริงๆนะครับและไม่อยากจะใช้เป็นตัวแบรนด์หลักแล้วอยากจะลองเปลี่ยนมาเป็นไททันแบบนี้ดูบ้างลองมาสัมผัสดูก่อนขับขี่สบายขับขี่สนุกแล้วก็ขับง่ายระบบขับสี่ใช้งานได้จริงไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยสนใจเนี่ยโทรติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ หรือว่า ไลน์ แอดปฏิพัทธ์ออโต้ก็ได้และเดี๋ยวยังไงหวังว่าเร็วๆนี้จะได้เจอกันกับหน้าเจ้าของคนหล่อๆคันนี้และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ